เกล็ดเลือดต่ำ เมธาจารย์บรรยง นันทโรจนาภรณ์ได้กล่าวไว้ว่า เกล็ดเลือดมีขนาดเล็กกว่าเซลล์เม็ดเลือดแดง สี่ เท่า โดยไขกระดูกเป็นแหล่งต้นกำเนิดหน้าที่ของเกล็ดเลือด หรือแผ่นเลือดทำหน้าที่ช่วยให้เลือดแข็งตัว เมื่อเซลล์หรือเนื้อเยื่อได้รับอันตราย แผ่นเลือดบริเวณบาดแผลจะสร้างเอนไซม์ทรอมโบพลาสตินออกมาทันที ซึ่งสารนี้จะทำงานร่วมกับแคลเซียมในเลือดในการกระตุ้นเอนไซม์โปรทรอมบิน เอนไซม์นี้สามารถเปลี่ยนไฟบริโนเจน ซึ่งเป็นโปรตีนในน้ำเลือดให้เปลี่ยนเป็นไฟบริน ซึ่งเป็นเส้นใยเหนียวรวมตัวและสารกันเป็นตาข่าย อุดตรงรอยแผล ส่วนแผ่นเลือดและเม็ดเลือดก็จะทำหน้าที่ปิดรอยแผล เลือดก็จะหยุดไหล เกล็ดเลือดมีความจำเป็นมากสำหรับผู้ป่วยที่ต้องทำการผ่าตัด และผู้ป่วยที่มีภาวะเส้นเลือดเปราะ ผู้ป่วยที่ไขกระดูกมีปัญหา ไม่สามารถผลิตเม็ดเลือดได้ โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับเคมีบำบัดคีโม วันนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องเกล็ดเลือดต่ำอีกต่อไป จากงานวิจัยและค้นคว้าของเรา ค้นพบ Endophytic Fungi Neurospora เอส พี สามารถกระตุ้นไขกระดูกให้ผลิตเกล็ดเลือดได้อย่างดีเยี่ยม ภายใน สามสิบถึงเก้าสิบ วัน เกล็ดเลือดจะเข้าสู่ภาวะปกติได้ ไม่ว่าจะมีภาวะเกล็ดเลือดต่ำระดับไหน อีกไม่นานเกินรอ โลกอุตสาหกรรมยาจะเปลี่ยนจากยาเคมีมาเป็นกลุ่มจุลชีพ และยาสมุนไพรทั้งหมด เพราะยาเคมีสิ้นสภาพในการควบคุมโรค เชื้อโรคทุกสายพันธุ์ดื้อต่อยาเคมีหมดแล้ว ทางเลือกใหม่คือกลุ่มจุลชีพ และยาสมุนไพรเท่านั้น